ค่ะเราก็มาดาวใดเด่นกันในวันที่ 1 มิถุนายน 2568 ในเวลาประมาณ 15:45 น.ลัคนาสถิตที่ราศีตุลเจ้าเรือนคือดาวพระศุกร์ ดาวพระศุกร์ไปกุมกับดาวพระเสาร์ที่ราศีมีน 6 7 ในเรือนของพระพฤหัสบดี 6 5 7 5 และตรีโกณธาตุลม 5 8 และที่เรารอคอยอยู่ 6 8 8 6 ดูดีๆนะคะ 6 7 6 8 6 5 7 5 5 8 และจับคู่3องค์มาให้คือดาวพระอาทิตย์ดาวพระพุธและดาวพระมฤตยู 14 40 01 และ 39 92 23 ครั้งที่หนึ่งนี้เอาง่ายๆแบบนี้เลย อาจารย์ทวนให้อีกทีหนึ่งนะคะ 6 7 6 8 8 5 5 6 5 7 เพราะว่าดาวพระพฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือนราศีมีนที่มีดาวพระศุกร์ได้มหาอุด ดาวพระราหูได้เกษตราธิบดีและปกิณกะโชค จริงๆ 6 8 เนี่ยสวยมากเลยครั้งนี้ แต่ก็อย่าลืมธาตุลม 8 5 และที่จับคู่3องค์นี่เลยนะคะ 10 40 14 และ 39 92 23 แต่ครั้งนี้ดาวพฤหัสบดีและดาวพระราหูเนี่ยเด่นมาก เพราะอยู่เรือนละองค์ ดูว่าดาวพระพฤหัสบดีจะจับคู่กับอะไรที่เขาเบียนหลังและก็เบียนหน้า ก็เยอะนะคะ 50 54 51 52 59 53 แต่ 293 พระจันทร์พระเกศและพระอังคารเนี่ยสถิตอยู่ในจุดจอมฟ้า โอกาสที่จะเป็นไปได้เนี่ยน่าจะเป็น 52 59 แล้วก็ 53 มากกว่า 51 54 50 แต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีโอกาสจะมา เขาจับกลุ่มกันหลายองค์ อาจารย์เลยไม่เน้นให้ อาจารย์จะเป็นเน้น 58 56 57 68 แล้วก็ 67 ค่ะ ก็ในวันที่ 1 มิถุนายน 2568 ก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดี มีความสุข มั่งคั่ง ร่ำรวยกันทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ